ไฟดับ ข้าวดิบ
ที่ผายท่อตันซะแล้ว
ต้องติด
เครียดเลยเฮ้ยน้าผมไม่ได้กินว่ะ
ว่าไงอ่ะว่าไง
น้ำไม่ไหลไฟดับอะไรนะน้ำไม่ไหลไฟดับข้าวดิบ
ข้าวดิบเลย
เออไม่มีกินนะ
ทางนี้อย่าไปอย่าไปกลัวเลยนะ
เออเออไป
อ่ะเราเข้าเมืองเลยดีกว่าคุณครับขอโทษด้วยนะครับเอ่อถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนแล้วก็จะลาเลยแล้วครับคงจะต้องกลับ
ลองเข้าตรงนี้
อืมจะกลับก็กลับไปเลยเพราะว่าฉันเนี่ยน้ำบ้านฉันเนี่ยมัน
เดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่
เออ น้ำไหลจ๊อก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 
น้ำไหลแล้วเหรอครับ
น้ำไหลแล้ว
แล้ว
ไฟ สว่างจ้า
โอ้สว่างจ้าเลยเออเออ
ข้าวข้าวข้าวฟูเต็มหม้อเลย
ข้าวสุกแล้ว
เออ
น้ำไหลแล้วไฟสว่างแล้วเฮ้ยบึงดวงดีสุริยน
เออ เออ
ทำไมล่ะ
กระแทกท่อจะน้ำไหล เอาพอเปิดเมื่อกี้นี้ เออก็เวลากูบอกน้ำไม่ไหลเวนเห็นกูไม่มีแรงกระแทกหรอกมั้ง
โชเฟอร์ขับรถของคุณแม่สวงนะครับ
แล้ว ไปนะ
โชเฟอร์ขับรถของคุณแม่สวงแม่เมืองทองนะฮะไปขยับรถด้วยนะครับรถด้านในจะออกนะครับขอบคุณครับ
คุณแม่เพิ่งกลับนะครับให้รถขยับก่อน
แม่ผมไม่ไปแล้ว
นี่ฮะ ไหนๆก็มากันแล้ว
มาแล้ว
ครับ
เข้าบ้านเร็วๆเชิญเชิญเชิญเข้าบ้าน
แม่
เชิญ
พอใจควักโอ้ยถ้าเราไม่ไปแล้วเฮ้ยแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยไอ้นั่น
เขาเชิญยังไม่เห็นแล้ว
ก็บอกไม่ไปมึงก็มึงจะไปถามอย่างนะ
จะไปถามเขายังไงเล่าเขาเชิญแล้ว
บอก เชิญจะไปลาเขาเชิญ
แล้วจะทำยังไงเราไม่ไปอ่ะ
เราไม่ไปก็ไม่ไป มีลำบากด้วย
แล้ว
อะไร
ทำไมเองไปนานจังเลยเนี่ย
อ้าวก็เพื่อนแกตั้งสามคนข้าก็ต้องต้อนรับเป็นอย่างดีไง
เอางี้ถ้าหากว่าน้ำไม่มีข้าวไม่มีฉันเข้าเมืองวันนี้เลยแล้วกัน
ไม่ต้องมีไม่ใช่ไม่หุงได้นะข้าก็เต็มโอ่งหมดแกจะเห็นไหม
เอาเมื่อกี้บอกข้าวไม่มีไง
มีมีฉันโกหกมีนอนที่นี่สักสองสามคืนก็พอกิน
เออเออครับงั้นก็ลงใส่นอนพี่สักคืนเลยนะพี่นะ
ไม่ได้แค่คืนเดียวพอพรุ่งนี้วันรุ่งพรุ่งนี้พี่จะรีบเดินทางเข้าเมืองเลย
ก็ได้ที่นี่เขามีมีกฎอยู่นะ
ไม่กดยังไงจ๊ะ
ถ้านอนที่เนี่ยห้ามนุ่งกางเกงใน
เหรอ
เออ
ทำไมให้น้องเกงในนอน
เขาไม่ให้นุ่งเขาถือผีสางเทวดาแถวนี้เขาถือ
มึงเลย ไม่เคยดูมึงเกงใน มีก็มัดข้าง เตรียมเกงในมาให้มึงถ้าไม่มีเกงในอีนี่ควักมึงนะ
จริงเหรอ
เออเอาไหม
เอาสิจะได้ไม่
มึงจะได้นุ่งอ่ะ
ฉันจะได้ไม่ต้องเอายางมัด
เดี๋ยวมึงจะเตรียมมาเลยเหรอกูกะมานอนเปลี่ยนเลยงานตอนนี้ไอ้นี่มันไม่มีก็ให้มันก่อนไม่โลกห้อง
โอ้ ขอบใจมาก
อะไรอ่ะ
บ้าหรือไง
อะไรอ่ะมึงได้ไปอ่ะเกงใน
โอ้ ตายแล้วไอ้บี้นี่ดูพ่อมึงบ้าหรือไงเนี่ยดูพ่อมึงบ้าไปแล้วเนี่ย
ใช่ที่ไหนแล้วพ่อ
อะไรล่ะลูกเหรอ
นี่ยานายที่เขาใส่ท่อจมูกวะเนี่ย
โอ้ที่กันเอาฉีดยากันมัน
ยานามีลายดอกไม้อะไรไอ้เวร เกงใน
บ้าจริงเลย
สุริยนต์
ครับพี่
เดี๋ยวน้องไปนอนในห้องพี่
แล้วครับ
จะได้ปลอดภัยเพราะว่าพี่จะได้นอนข้างนอก
อ๋อพี่น้องนอกแหมขอบคุณมากเลยพี่ที่เสียสละ
อย่าลืมนะ ปิดประตูใส่กลอนให้เรียบร้อย
ครับผมไปก่อนนะครับพี่
ไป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  ไปไป
ไปไหมน้องไหม
ขอบใจนะสนธยา
แหม
ตามสบายเลยเพื่อน อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะฉันก็ยืนของฉันไม่ได้ทำอะไร
รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
ทำไมอ่ะอ้าวสมองฉันจะคิดอะไรก็เรื่องของฉันไม่ได้เกี่ยวกับแกเลย
ทำ